ขณะนี้ท่านกำลังรับฟังฐานดิจิทัลพอดแคสต์โดยฐานเศรษฐกิจ
จับตาราชทัณฑ์เตรียมปล่อยตัวทักษิณ 18 กุมภาพันธ์นี้ หลังจากที่พันตำรวจเอกทวีสอดส่อง รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมออกมา confirm ว่านายทักษิณเป็นหนึ่งใน 930 คนที่ได้รับพักโทษ เมื่อวันที่ 13 กุมภาพันธ์ 2567 ไว้อย่างชัดเจน โดยคณะอนุกรรมการพักโทษเห็นชอบตามที่อธิบดีกรมราชทัณฑ์เสนอ เนื่องจากเกณฑ์ของนายทักษิณอยู่ในกลุ่มเจ็บป่วยร้ายแรง หรือพิการ หรืออายุ 70 ปีขึ้นไป โดยพันตำรวจเอกทวีสอดส่องกล่าวว่าท่านต้องโทษ 1 ปี ถ้า1ใน 3 คือ 4 เดือน แต่กรณีของนายทักษิณพอครบ 6 เดือน ก็เป็นอัตโนมัติที่จะได้รับการพักโทษ หากได้รับครบเกณฑ์ก็เป็นสิทธิ์ของผู้พักโทษทำให้ทุกสปอตไลท์จับตาไปที่ชั้น 14 ของโรงพยาบาลตำรวจ เวลาหลังเที่ยงคืนวันที่ 17 กุมภาพันธ์ หรือก้าวเข้าสู่วันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2567 นี้ จะเป็นวันครบ 6 เดือน ที่นายทักษิณชินวัตร ผู้ต้องขังเรือนจำพิเศษกรุงเทพพักรักษาความอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจ เข้าเกณฑ์การได้รับการพักโทษ นับแต่กลับถึงประเทศไทย เมื่อวันที่ 22 สิงหาคม 2566 ที่ผ่านมา ซึ่งฐานเศรษฐกิจได้รับการยืนยันจากแหล่งข่าวระดับสูงจากพรรคเพื่อไทย ยืนยันว่านายทักษิณจะได้รับการพักโทษ ออกจากการรักษาอาการป่วยที่ชั้น 14 ของโรงพยาบาล เวลาประมาณ 5 นาฬิกาของวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2567 กลับไปรักษาตัวต่อที่บ้านจันทร์ส่องหล้า โดยระบุขอความร่วมมือจากแกนนำพรรคเพื่อไทย รัฐบาล และกลุ่มมวลชน ไม่ต้องเดินทางมาต้อนรับ เพราะต้องการความเป็นส่วนตัว ทั้งนี้การพักโทษไม่ได้หมายความว่าพ้นโทษ หรือพ้นจากการควบคุมของกระทรวงยุติธรรม แต่ยังอยู่ในการกำกับดูแลของกระทรวงยุติธรรม แค่เปลี่ยนจากการรับผิดชอบของกรมราชทัณฑ์ไปเป็นกรมคุมประพฤติ และไม่ต้องมีหมายปล่อยของศาล และที่สำคัญหากนายทักษิณได้รับการปล่อยตัว ไม่จำเป็นต้องใส่กำไล EM ในเงื่อนไขระบุเอาไว้ว่า ในมติของคณะอนุกรรมการเมื่อปี 2563 คนเจ็บป่วย หรืออายุ 70 ปีขึ้นไป ไม่ต้องสวมหรือติดกำไล EM เพราะถ้าต้องติดกำไล เจ้าหน้าที่กรมราชทัณฑ์ต้องติดคุก เพราะทำผิดกฎระเบียบกรมราชทัณฑ์ ฐานเศรษฐกิจพามาส่อง 8 กฎเหล็กเงื่อนไข ทักษิณพักโทษ คุมประพฤติ จากระเบียบกระทรวงยุติธรรม ว่าด้วยหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขเกี่ยวกับการคุมความประพฤติ พ.ศ. 2560 กำหนดตารางชีวิตประจำวัน กฎหมายของนายทักษิณระหว่างได้รับการพักโทษหลังจากนี้ มีดังนี้ หมวด 3 ผู้ถูกคุมความประพฤติที่เป็นนักโทษเด็ดขาดส่วนที่ 1 การรับคดี ข้อ 53 เมื่อสำนักงานคุมประพฤติได้รับคำสั่งให้คุมความประพฤตินักโทษเด็ดขาดที่ได้รับการพักโทษและลดวันต้องโทษจำคุกให้เจ้าหน้าที่ธุรการดำเนินการเบื้องต้นดังนี้ จัดทำทะเบียนคดีและตรวจสอบข้อมูลบุคคล ตรวจสอบประวัติการกระทำความผิดจัดทำสำนวนคดีโดยการรวบรวมเอกสารและหลักฐานที่เกี่ยวข้องให้ถูกต้องครบถ้วนนำเข้าข้อมูลในระบบสารสนเทศและสารระบบคดีของสำนักงานคุมประพฤติส่วนที่ 2 การชี้แจงเงื่อนไขการคุมความประพฤติ การปฐมนิเทศและการดำเนินการเบื้องต้น ข้อ 59 ให้พนักงานคุมประพฤติดำเนินการเบื้องต้นแก่ผู้ถูกคุมประพฤตินักโทษเด็ดขาดดังต่อไปนี้บันทึกถ้อยคำผู้ถูกคุมความประพฤตินักโทษเด็ดขาดตามแบบที่กรมคุมความประพฤติกำหนดดำเนินการเกี่ยวกับตัวผู้ถูกคุมความประพฤตินักโทษเด็ดขาดเช่นถ่ายรูปพิมพ์ลายนิ้วมือตรวจร่างกายเก็บตัวอย่างปัสสาวะเส้นผมหรือขนเพื่อประโยชน์ในการพิสูจน์บุคคลและเป็นฐานข้อมูลส่วนที่ 4 การดำเนินการคุมความประพฤติและการแก้ไขฟื้นฟูข้อ 63 การดำเนินการตามแผนการคุมความประพฤติให้พนักงานคุมประพฤติดำเนินการดังนี้จัดให้ผู้ถูกคุมความประพฤติปฏิบัติตามเงื่อนไขที่คณะกรรมการตามกฎหมายว่าด้วยราชทัณฑ์เช่นการรายงานตัวการประกอบอาชีพเงื่อนไขให้กระทำการหรือห้ามกระทำการทั้งนี้ผู้ถูกคุมประพฤติจะต้องประพฤติปฏิบัติตามเงื่อนไข 8 ข้อหากประพฤติผิดเงื่อนไขจะถูกนำกลับมาคุมขังไว้ในเรือนจำตามเดิมและจะถูกลงโทษทางวินัย 1. จะต้องพักอาศัยอยู่ตามที่อยู่ที่แจ้งไว้กับเรือนจำ 2. ห้ามออกนอกเขตท้องที่ที่อาศัยโดยไม่ได้รับอนุญาต 3. ห้ามประพฤติตนเสื่อมเสีย เช่น เล่นการพนัน ดื่มสุรา ยาเสพติด และกระทำผิดอาญาขึ้นอีก 4. ประกอบอาชีพโดยสุจริต 5. ปฏิบัติตามลัทธิศาสนา 6. ห้ามพกพาอาวุธ 7. ห้ามไปเยี่ยมบ้าน หรือติดต่อกับนักโทษอื่นที่ไม่ใช่ญาติ 8. ให้ไปรายงานตัวกับพนักงานคุมประพฤติเรือนจำ เจ้าพนักงานปกครอง หรือหัวหน้าสถานีตำรวจทุกเดือน ให้ดำเนินการสอดส่องอย่างที่พักอาศัย หรือสถานที่ทำงาน หรือสถานที่อื่นใด เพื่อเยี่ยมเยียน ติดตาม ดูแล ให้ผู้ถูกคุมความประพฤติ ปฏิบัติตามเงื่อนไข และสามารถแก้ไขปรับปรุงตัวเองได้ในกรณีที่ผู้ถูกคุมความประพฤติไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขที่กำหนด หรือพฤติการที่เกี่ยวกับการคุมความประพฤติของผู้ถูกคุมความประพฤติเปลี่ยนแปลงไป ให้ดำเนินการตรวจสอบถึงเหตุการณ์ดังกล่าว และให้จัดทำรายงาน และความเห็นต่อคณะกรรมการ หรือคณะอนุกรรมการตามกฎหมายว่าด้วยราชทัณฑ์โดยเร็ว ข้อ 64 การดำเนินการตามแผนการแก้ไขฟื้นฟู ให้เป็นไปตามสภาพปัญหาความจำเป็น และความต้องการของผู้ถูกควบคุมประพฤติแต่ละรายเช่น การให้คำปรึกษารายบุคคล หรือรายกลุ่ม การจัดให้เข้ารับการอบรมความรู้ การทำงานบริการสังคม หรือสาธารณประโยชน์ การให้การสงเคราะห์ เพื่อให้สามารถดำรงตนอยู่ในสังคมได้ ข้อ 68 ในคดีที่มีผู้เสียหาย หากผู้ถูกคุมความประพฤติ หรือผู้เสียหายฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ร้องขอให้มีการดำเนินการเพื่อสร้างความยุติธรรมเชิงสมานฉันท์ และอีกฝ่ายหนึ่ง ยินยอมให้จัดให้มีการดำเนินการดังกล่าว ตามหลักเกณฑ์และวิธีการในการดำเนินการเพื่อสร้างความยุติธรรมเชิงสมานฉันท์ส่วนที่ 5 การติดตามและประเมินผล ข้อ 70 ให้พนักงานคุมประพฤติ ติดตามและประเมินผลการปฏิบัติตามแผนการคุมความประพฤติเป็นระยะ ในระหว่างการคุมความประพฤติ เพื่อให้ผู้ถูกคุมความประพฤติปฏิบัติตามเงื่อนไข ที่คณะกรรมการ หรือคณะอนุกรรมการตามกฎหมายว่าโดยราชทัณฑ์กำหนดกรณีผู้ถูกควบคุมความประพฤติมีพฤติกรรมเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี ให้พนักงานคุมประพฤติพิจารณาปรับเปลี่ยนเงื่อนไข ในทางที่เป็นประโยชน์กับผู้ถูกคุมความประพฤติได้ เช่นลดจำนวนครั้งในการรายงานตัว ข้อ 71 ให้พนักงานคุมประพฤติติดตามและประเมินผลการปฏิบัติตามแผนการแก้ไขฟื้นฟูเป็นระยะในระหว่างการคุมความประพฤติโดยประเมินผลตามสภาพปัญหาความจำเป็นและความต้องการหรือระดับความเสี่ยงหรือแนวโน้มการกระทำความผิดซ้ำหากพบว่ามีข้อเท็จจริงเปลี่ยนแปลงไปให้ปรับแผนการแก้ไขฟื้นฟูตามหลักเกณฑ์วิธีการและเงื่อนไขเกี่ยวกับแผนส่วนที่ 6 การจัดทำรายงานข้อที่ 72 ให้พนักงานคุมประพฤติจัดทำรายงานและความเห็นการคุมความประพฤติในกรณีดังต่อไปนี้ให้พ้นการคุมความประพฤติในกรณีที่ผู้ถูกคุมความประพฤติปฏิบัติตามเงื่อนไขครบถ้วนโดยจัดทำรายงานและความเห็นภายใน 7 วันอย่างช้าไม่เกิน 30 วันนับแต่วันที่ผู้ถูกคุมความประพฤติปฏิบัติตามเงื่อนไขครบถ้วนและครบระยะเวลาการคุมความประพฤติในกรณีที่ผู้ถูกคุมความประพฤติไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขการคุมความประพฤติให้จัดทำรายงานและความเห็นให้ทราบทันทีมารอดูกันว่าจะกฎเหล็กทั้ง 8 ข้อจะกลายเป็นกฎเด็กไปอย่างสิ้นเชิงหรือไม่ด้านอุ๊งอิ๊งนางสาวแพทองธารชินวัตรรับว่าเป็นข่าวดีที่มีชื่อนายทักษิณได้รับการพักโทษ
ก่อนที่จะมาถึงที่เนี่ยนะคะ ก็ ยังไม่ทราบถึงรายชื่อ นะคะ แล้วก็ทราบเมื่อกี้ในข่าวออนไลน์ที่มาว่าตกลงมีรายชื่อ คือจริงๆแล้วนะคะ ทางครอบครัวก็ทราบในหลักการอยู่แล้วว่าถ้าถึง 6 เดือนเมื่อไหร่ ทาง คุณพ่อจะได้รับการพักโทษนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่เคยได้ถูก confirm นะคะ โดยชื่อโดยอะไรก็เพิ่งเห็นชื่อเมื่อเช้านี้พร้อมกับพี่น้องประชาชนนะคะค่ะนับว่าเป็นข่าวดีของเช้านี้ค่ะเมื่อคุณทักษิณกลับบ้านนะคะ เราได้พักแล้วคุณหมอคิดว่าโอเคเมื่อไหร่ อิงว่าคุณทักษิณคงอยากจะออกมาข้างนอกแน่นอนนะคะ อยากจะเพราะว่าก็อยู่ ในห้องนะคะมา เป็นระยะเวลา 6 เดือนนะคะ ก็ อาการ ของคนอายุ75ทางใจหรืออะไรต่างๆ ก็ เราก็คุยกันมาเรื่อยๆนะคะ เพราะฉะนั้นก็ตอนนี้ก็อยากให้ท่านพักผ่อนให้สบายใจพอสมควร
ขณะที่นายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีกล่าวถึงอดีตนายกทักษิณได้รับการพักโทษนั้นเป็นไปตามกฎหมายและระเบียบของกรมราชทัณฑ์อยู่แล้ว
เรื่องคุณทักษิณที่มันอาจจะมีคนเห็นต่างใช่ไหมไม่ผมคิดว่าเราทำตามกฎหมายทุกอย่าง ใช่ไหมครับเรื่องตามกฎหมายของกรมราชทัณฑ์เองท่านเองต้องกลับมารับโทษชัดเจนนะครับทุกอย่างเข้าเกณฑ์หมดทุกอย่าง ก็ว่าไปตามกฎหมายครับเราจริงๆแล้วเราอยู่กันด้วยกฎที่ของการอยู่ร่วมกันก็คือมีกฎหมาย
น่าจับตาว่าเมื่อทักษิณได้รับการพักโทษคืนสู่อิสระจะเข้ามามีบทบาทในทางการเมืองหรือไม่โดยเฉพาะการให้คำปรึกษาแก่รัฐบาลเพื่อไทยมากน้อยแค่ไหน